Baby girl，别叫我达芬奇，让我唱首 melody，没有太多的问题，要不要和我在一起？
LG
วันนี้พาตี๋ใหญ่ มากิน ซุปซุปอร่อยไหมครับ สุดยอดครับดูสิพี่มายกินคนเดียวแบบหมดหม้ออ่ะ ดีดีงาม
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมดเลยแต่ฉันอ้วนแล้วเธอจะรักฉันไหม
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่ ตัวสอนมันบัง นี่คุณ โชว์ไข่อยู่เหรอ
เฮ้ยเอาสองคนนี้แยกออกจากกันสิ
เฮ้ย เดี๋ยวคลิปมันก็ลบ
save ไว้ปอตอนนี้มัน Oh my god
ปอจะเป็นลมปอ
ขอยาดมหน่อย
รู้บ้างไหมว่าใครบางคนสับสนและไม่แน่ใจ เธอทำให้ฉันต้องหวั่นไหว เธอทำให้ใครต้องคิดมากเพราะเธอ
อยากสารภาพอยู่นะ
กลิ่นตัวเพราะว่าบางทีเวลาเข้าซีนกันจะได้กลิ่นแบบ ได้กลิ่นกันซึ่งเขาเป็นคนคิดที่ตัวหอม
네 눈 앞에 왔잖아. 내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes. 나도 모르게 너에게 가고 있나 봐. 푸른 바람에 내 맘 전할래. Love is real.